กระบอกฉีดโฟมของโคโตระตัวนี้นะ บอกเลยว่าทำโฟมได้ดีมาก โฟมแบบโคตรละมุนอ่ะ ดูนะ นี่เลย โอ้โห ดูโฟมนี่ โฟมโคตรฉ่ำนะครับ ตัวนี้มันปรับได้นะ เราสามารถปรับได้ เราจะเอาโฟมหนาหรือโฟมบางเราปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้นี่ อ่า ของโคโตระตัวนี้นะ บอกเลยทำโฟมได้ดีมากนะครับ ตั้งแต่ที่ลองมานะครับ ดูเนื้อโฟมดิ โอ้โห เนื้อโฟมแบบฉ่ำๆนะครับ นี่ถ้าอยากได้กระบอกโฟมนะ กระบอกทำโฟมตัวนี้นะ ของโคโตระผมแนะนำเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ถ้าสนใจในตะกร้านะ ผมปักไว้ให้แล้วนะครับทำโฟมได้ดีมาก